สวัสดีครับ การสวดมนต์ทำสมาธิ และเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำนั้น จะส่งผลให้ผู้ปฏิบัติ มีสมาธิและสติในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตาม เช่น ในการเรียน เราก็จะสามารถเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ดังนั้นกลุ่มของผม จึงอยากเสนอ ละครสั้นต่อไปนี้เพื่อกล่าวถึง ผลดีของการสวดมนต์ทำสมาธิและเจริญภาวนา ให้ผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้นครับ
สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนสมการกันนะครับ ครับสมการก็คือการแทนค่าตัวแปร โดยการใช้ตัวแปรนั้นเราไม่กำหนดว่าจะใช้ตัวแปรอะไรก็ได้ครับ อาจจะเป็น x a b c d e f g หรือไม่ก็กอไก่ขอไข่ขอควายครับ โดยสมการครับก็มีหลายอย่างครับ ก็มีสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการควอดราติกนะครับ เราจะมาเข้าการสมการครับ อย่างเช่น x บวก5เท่ากับ 9 โดยการจะย้ายครับหาค่า x โดยการย้าย 5 ไป ลบก็กลายเป็น9ลบ5โดย x นะครับจะเท่ากับ 4 เราจะมาลองทำโจทย์กันนะครับ x บวก9เท่ากับ 10 x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มาคินตอบครับ
กับ2ครับ
แก๊ป20ครับ ฟิว
1ครับ
ถูกต้องครับโหเรียนเก่งมากเลยครับ แล้วก็เราจะไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันดีกว่า ต่อไปเป็น x กำลังสองนะครับ โดย x กำลังสองถ้าสมมติเท่ากับ 16 นะครับ x จะเท่ากับ 4 หรือลบ 4 นะครับ เข้าโจทย์กันดีกว่า ถ้า x กำลังสองเท่ากับ 9 และ x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ นับ
4.5 ครับ 1ครับ
ของมินครับ มิน
3กับลบ3ครับ
ถูกต้องครับ เก่งอย่างเลยครับ ดูจากการเรียนของทุกคนนะครับ ผมว่าฝั่งนี้น่าจะเรียนเก่งกว่าฝั่งนี้ครับ เครียดเลยครับ ควรไปปรับปรุงตัวมาใหม่ครับ เรียนทุกคนเนี่ยห้องนี้มีคนได้ท็อปด้วยนะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ย
นั่นก็คือคนที่เก่งแล้วก็เป็นทั้ง
แน่เลยมินเหรอ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
หัวหน้าห้องมิน
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นนักเรียนที่ดีมากเลยนะ ต่อไปส่วนสองคนนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปได้9กับ8ตบมือให้หน่อย ส่วนพวกเธออะไม่ต้องเสียใจไปอนาจใจเลยดีกว่า เขาได้0 1 2 3พวกเธอต้องไปสอบซ่อมกันด้วยนะเพื่อพัฒนาเป็น5ไม่งั้นพวกเธอได้ซ้ำชั้นปี4แน่
เฮ้ยพวกนายเครียดหรือเปล่า
เครียดดิโอ้โห
เนี่ยเราคิดว่ามินอ่ะมันต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่งั้นมันไม่ได้เต็มหรอกแล้วว่าหน้ามันอ่ะดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยทำไมมันถึงได้เต็ม
มันต้องมีอะไรบางอย่าง
มันต้องทำอะไรแน่ๆเลยแล้วว่า
เราไปแอบดูมันดีไหม
เออ เลิกเรียนเนี่ยเราไปแอบดูดีกว่า เออเย็นนี้ไปกันเปล่า
เออไปโอเคโอเค
ไปเลยแล้วกันปะ เฮ้ยเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่า
เดินไปไป
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ไอ้พวกนั้นหายไปไหนกันหมดอ่ะ ลองหาดูลองหาดู ไหนกันหมดเนี่ย
อยู่นู่นไง
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่นู่น พวกนายทำอะไรกันอ่ะ
ดังๆนะ
นั่งสมาธิสวดมนต์ไง
อ้าวทำแล้วมันดียังไงหรอ
อ๋อไอการนั่งสมาธิแบบเนี้ยมันทำให้เรามีสติ พอในเวลาเรียนอ่ะเราก็จะจดจ่อกับบทเรียนไม่วอกแวกฟังครูสอนอย่างเต็มที่
อ๋อวิธีนี้นี่เองที่ทำให้พวกนายเรียนเก่ง
งั้นเรามานั่งกันไหมล่ะ
ได้
จากที่ทุกๆคนได้ดูละครที่กลุ่มของผมได้นำเสนอไป ทุกๆคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่า การเจริญภาวนาและ สวดมนต์นั้น มีความสำคัญมากขนาดไหน ซึ่งกลุ่มของผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆคนจะนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสืบต่อไปครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ การสวดมนต์ทำสมาธิ และเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำนั้น จะส่งผลให้ผู้ปฏิบัติ มีสมาธิและสติในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตาม เช่น ในการเรียน เราก็จะสามารถเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ดังนั้น กลุ่มของผม จึงอยากเสนอ ละครสั้นต่อไปนี้เพื่อกล่าวถึง ผลดีของการสวดมนต์ทำสมาธิและเจริญภาวนา ให้ผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้นครับ
สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนสมการกันนะครับ ครับสมการก็คือการแทนค่าตัวแปร โดยการใช้ตัวแปรนั้นเราไม่กำหนดว่าจะใช้ตัวแปรอะไรก็ได้ครับ อาจจะเป็น x a b c d e f g หรือไม่ก็กไก่ขอไข่ขอควายครับ โดยสมการครับก็มีหลายอย่างครับ ก็มีสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการควอดราติกนะครับ เราจะมาเข้าการสมการครับ อย่างเช่น x บวก5เท่ากับ9โดยการจะย้ายครับหาค่า x โดยการย้าย5ไป ลบก็กลายเป็น9ลบ5โดย x นะครับจะเท่ากับ4เราจะมาลอง ทำโจทย์กันนะครับ x บวก9เท่ากับ10 x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มาคินตอบครับ
กับ2ครับ
แก๊ป
20ครับ
ฟิว
1ครับ
ถูกต้องครับโหเรียนเก่งมากเลยครับ แล้วก็เราจะไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันดีกว่า ต่อไปเป็น x กำลังสองนะครับ โดย x กำลังสองถ้าสมมุติเท่ากับ16นะครับ x จะเท่ากับ4หรือลบ4นะครับ เข้าโจทย์กันดีกว่า ถ้า x กำลังสอง เท่ากับ 9 และ x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ นับ
4.5 ครับ
1ครับ ของมินครับ มิน
3กับ-3ครับ
ถูกต้องครับ
เก่งจังเลยครับ
ดูจากการเรียนของทุกคนนะครับ ผมว่าฝั่งนี้น่าจะเรียนเก่งกว่าฝั่งนี้ครับ
เครียดเลยครับ
ควรไปปรับปรุงตัวมาใหม่ครับ เรียนทุกคนเนี่ยห้องนี้มีคนได้ท็อปด้วยนะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ย
นั่นก็คือคนที่เก่งแล้วก็เป็นทั้ง
แน่เลยมินเหรอ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
<laughs>
กูวะเนี่ยเฮ้ย
หัวหน้าห้องมิน
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นนักเรียนที่ดีมากเลยนะ ต่อไปส่วนสองคนนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปได้9กับ8ตบมือให้หน่อย ส่วนพวกเธอไม่ต้องเสียใจไปอนาจใจเลยดีกว่า เขาได้0 1 2 3พวกเธอต้องไปสอบซ่อมกันด้วยนะเพื่อพัฒนาเป็น5ไม่งั้นพวกเธอได้ซ้ำชั้นปี4แน่
เฮ้ยพวกนายเครียดหรือเปล่า
เครียดดิโอ้โห
เนี่ยเราคิดว่ามินอ่ะมันต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่งั้นมันไม่ได้เต็มหรอกเราว่าหน้ามันอ่ะดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยทำไมมันถึงได้เต็ม
ทำไงดีอ่ะ
มันต้องทำอะไรแน่ๆเลยแล้วว่า
เราไปแอบดูมันดีไหม
เออ เลิกเรียนเนี่ยเราไปแอบดูดีกว่า
เออไปโอเคโอเค
เย็นนี้ไปกันเปล่า ไปเลยแล้วกันปะ เฮ้ยเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่า
เดินไปไป
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เฮ้ยพวกนั้นหายไปไหนกันหมดอ่ะ ลองหาดูลองหาดู ไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่นู่นไงเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
พวกนายทำอะไรกันน่ะ
ดังๆนะ
นั่งสมาธิสวดมนต์ไง
อ้าวทำแล้วมันดียังไงหรอ
อ๋อไอการนั่งสมาธิแบบเนี้ยมันทำให้เรามีสติ พอในเวลาเรียนอ่ะเราก็จะจดจ่อกับบทเรียนไม่วอกแวกฟังครูสอนอย่างเต็มที่แล้วก็ยัง
อ๋อวิธีนี้นี่เองที่ทำให้พวกนายเรียนเก่ง
งั้นเรามานั่งกันไหมล่ะ
ได้
จากที่ทุกๆคนได้ดูละครที่กลุ่มของผมได้นำเสนอไป ทุกๆคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่า การเจริญภาวนาและ สวดมนต์นั้น มีความสำคัญมากขนาดไหน ซึ่งกลุ่มของผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆคนจะนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสืบต่อไปครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ